สวัสดีครับ ไงงองๆมาครับนี่ยังครับผลไงงองๆมาครับนะ มากันแล้วครับนะ ครับหมูซอยออกไปแล้วครับหมูซอยก่อนเอาไปลั่นแล้วครับนะทำไปก่อน นี่ก็ ทีมงานของ ผู้ซอยกันครับลูกชายออกมาแต่ว่า เล็กหน่อยครับเรียนอยู่นี่แล้วครับ ไปไรงัวครับเรียนอยู่นี่แล้วครับนั่น มากันแล้วนะครับนะ ซูมจังน้อยครับสนเอาวีดวีดวีดเอาเฮ้ยวีดอย่างดีผมไปน้ำครับเอาซูมแบบหนาๆเลยครับนะ กำลังไงมาเลยครับนะเอาแม่กวนออกไปแล้ว ไล่อยู่ก็จะมีไล่หูครับนะขอกพอเตียแล้วก็ ปลาน้อยครับนะขอไม้ก็ ไอ้ไม้แม่ก้อมครับนะแล้วก็ก้อมนึงครับก้อมจอล่อก้อมสลัดครับนะ มีอยู่สามคนด้านหลังอ้อน้องฝนมาบ่ ฝนไปเลยมาลัดอยู่ช่วงหนึ่งครับช่วงนี้ ออกไปดักถ่ายอยู่อีกจุดหนึ่งครับนะ นะเขามาไกลแล้วรถ นะครับ ตั้งป้อมแล้วครับมันนี้ ทางขึ้นครับทุ่งทำเลนี่แหละครับเนาะ จะเบิ่งคอกใดมาก่อนโอ้ครับนก นกแสกครับนี่คือนกแสกครับโอ้นกแสกครับสู้มาครับ นี่ครับ นกแสกครับ เอาไปเลี้ยงมั้งครับนี่ นกแสกน้อยครับนี่ นะครับเนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เบิ้งงัวเบิ้งนกแสกวะนี่ นี่ครับ นกแสกน้อยครับเอา เพิ่นอยู่นั่นก่อนเอาเบิ้งงัวก่อนเฮาครับสันนะ เก็บงัวเบิ้งงัวก่อน นกแสกไว้ก่อน <coughs> สายหนนครับ เฮ้ย มาเร็ว ขึ้น ไปไปไป สายหนนคอกแรก อ่ามาดูของผู้ใดนี่ แม่กวนนะครับ แม่กวนไม่ย่อยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นไป เฮ้ย ไปดิ เฮ้ย อ่าแม่กวนไม่ครับไม่ย่อยเฮ้ย ตั้งป้อมท้ายเอาไปแล้วครับนกไปแล้วนกแสกไปแล้วโอ้ย ไล่ไล่งัวนกไปเรียบร้อยครับ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวมาตั้งป้อมท้ายด้านล่างนะครับเอ้ยไปไปไป งูลูกเล็กเด็กแดงกันอยู่ด้านหลังครับ จากผู้ใดเนี่ยพ่อซ้ายครับนะพ่อซ้ายพ่อเอ่อพ่อพัน เมื่อกี้แม่นกแสกแม่จับอยู่นี่ไหมลูก ว่าแม่นกแสกวะ นกเขาล่างกับนกแสกว่าเดียวกันบ่ <laughs> มันบินไปฝุ่นนกมาไล่มัน ลูกมันให้ได้คือแม่มัน นกเขาล่างกับนกแสกนกเดียวกันปะครับ <laughs> อันนี้ก็บ่รู้นะครับนะแต่ตามที่เดาว่าว่าแม่นนกภาษา ภาคกลางบ่ขอบก็ที่ว่านกแสกคือจังไดแต่อยู่บ้านเอิ้นนกเขาล้านครับนะ อันนี้ก็เอ้ยป้ายมันพังป้ายมันพัง โอ้ยบันยางมืดบ่อยาก เฮ้ยเฮ้ย
ผมมิกได้ค่าขวานยัง
ได้แล้ว ให้เขาถามเอาอีกบ่
บัวครับบอกผมว่ามีมันมายืนเล่นอยู่เนี่ยหมู่บ้านมันได้ฟัน
โอ้
มันก็เอิ้นลูกฟันมันเนาะ
ขวานดีบ่
พันพอได้อยู่ไปขูด
ก็ฟันพวกตัดใหม่เนาะ
เออไปเอาสนิมออกอันนั้นออกกับ
เพราะว่า
ดีๆเด้อล่ะ
ฟันเขาก็มาตัดใหม่แล้วมันถึงลืม
ไปไปฝนไปหยังใหม่ดีๆเฮ็ดด้ามใหม่
งามอยู่
เฮ็ดด้ามใหม่ก็ใช้ได้อยู่เด้อล่ะดีอยู่ มันบ่โดนปานใดดอกมึงส่ง
อีตอนนี้ละรุ่นเขาตัดใหม่ว่าไงเนาะ
ให้ไปเศร้าบาทพ่อว่าบ่ต้องเอาหลายเองหน่อยวะ <laughs> เอาไปครับเอารถมาเหมือนเลยครับนี่ เอาเอาเกิดอาเพศครับ เฮ้ย เฮ้ย เกิดส้นกันครับเนาะ กอก ผู้ซอย กอกพอลิตครับเฮ้ยเฮ้ย เบรกลากล้อเลยครับ เฮ้ย รถมานำกลนจักหน่อยครับเอ้า ก็จะได้ซ้ำนี่แหละครับเพราะว่า ก็ ขี่รถไปจักหน่อยก็จะปล่อยมันไป ก็เล่นครับ บ่มาหลายงัวมาเล่นอย่างเดียวครับนี่บ่ไหวแล้วครับนี่ อ้าวมื้อนี้พอๆซ้ำนี่แหละครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ